สำหรับใครที่สงสัยนะครับ วิธีการแชร์เพลงสำหรับรุ่น SENA ห้าสิบ เอส แล้วก็ ยี่สิบ เอส EVO เนี่ยแชร์เพลงได้ไหมแล้วก็แชร์เพลงยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำให้วิธีแชร์เพลงนะครับ อันดับแรกเลยให้เราเชื่อมต่ออินเตอร์คอมมันก่อน กดปุ่มตรงกลางตรงนี้ค้างไว้ ห้า วินะครับ ไฟจะเป็นสีแดงกระพริบแล้วเราปล่อยได้เลย
Intercom pairing. Intercom pairing.
อ่าทีนี้เดี๋ยวรอเขาจับคู่กันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ ไฟที่ตัว ห้าสิบ เอส ก็จะเป็นน้ำเงินกระพริบสองครั้ง ยี่สิบ เอส ก็จะเป็นน้ำเงินกระพริบสองครั้งนะครับ ทีนี้วิธีแชร์เพลงกดปุ่มตรงกลางนะครับ ให้เครื่องที่จะแชร์ อย่างเช่นนะผมจะแชร์จาก ห้าสิบ เอส กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ สี่ วินาทีนะครับ
Music sharing on.
อ่าตัวเครื่องก็จะพูด Music Sharing On นะครับ อันนี้แชร์เพลงแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะหยุดแชร์เหมือนเดิมเลย กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ สี่ วิ อ่าตัวเครื่องเขาก็จะพูด Music Sharing Off นะครับ ก็สำหรับการแชร์เพลงจะทำประมาณนี้นะครับ ไปลองทำกันดูได้เลยนะครับ